ครับสวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับก็วันนี้นะครับผมมาเป็นคำพยานเพื่อถวายเกียรติพระเจ้านะครับ พระบิดาเจ้าลูกขอมาเป็นคำพยานเพื่อถวายเกียรติพระองค์นะครับที่พระองค์มีพระคุณต่อ ครอบครัวของข้าพระองค์นะครับที่จะให้ได้รับความรอดนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับใน เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านอาทิตย์ก่อนหน้านั้นนะครับผมได้ไปพันธกิจนะครับทำลายรูปเคารพและก็ประกาศนะครับกับ ทีมของพระเจ้านะครับโดยนำโดยพี่ต้นไม้นะครับและก็พี่ๆทุกคนนะครับที่ไปนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าประทับใจมากนะครับ ว่าเป็น สิ่งที่ผมได้เห็นการอัศจรรย์นะครับที่ พระเจ้าทำกิจ ผ่านมือ มือของพี่ต้นไม้นะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าทุกคนหายโรคนะครับหูหนวกได้ยิน ขอบคุณพระเจ้านะครับ พ่อของพี่บอสนะครับก็เดินได้นะครับตอนแรกก็จะเดินไม่ได้ครับ เพราะว่าแกบอกว่าก่อนที่จะมาพี่ต้นไม้วางมือเนี่ยก็คือ จะจะแบบ ยืนไม่ได้ครับแล้วก็สุดท้ายก็พอวางมือเสร็จแล้วก็เดินได้ครับยืนเป็นสามสิบนาทีเพราะว่าพี่ แม่เขาบอกว่าไม่เกินห้านาทีนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าเห็นการอัศจรรย์ครั้งนี้แต่แต่ครั้งนี้นะครับเป็นสิ่งที่ผมภูมิใจมากๆก็คือได้คุยกับน้องชายนะครับก่อนที่ผมจะไปครับเพราะว่าผมเคยประกาศ ให้เขารับเชื่อในพระเยซูคริสต์ที่ชุมพรแล้วนะครับแล้วเขาก็ย้ายไปอยู่กับ น้องสะใภ้ครับที่อุดรขอบคุณพระเจ้านะครับผมเรานัดกันว่าจะให้เขารับเชื่ออีกครั้งหนึ่งผ่านไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ผ่าน พี่ต้นไม้นะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับก็ได้เจอเขาแล้วก็ น้องสะใภ้นะครับที่อยู่อุดรนะครับ เขาไม่ได้เชื่อในพระเยซูวันนั้นครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์นำพี่ต้นไม้ในการประกาศข่าวประเสริฐ ก็น้องสะใภ้ได้ รับความรอดด้วยนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับ แล้วก็น้องชายผมเองก็ รับเชื่อด้วยนะครับอีกครั้งหนึ่งก็ขอบคุณพระเจ้าเขาอยากเป็นคริสเตียนนะครับ แล้วการที่ผมไปในครั้งนี้ครับ ผมได้ไปหนุนใจพี่ฝ่ายวิญญาณคนหนึ่งนะครับพี่ผู้หญิงนะครับที่เขาห่างหายจากการรับใช้ในโบสถ์นะครับผมก็ตอนที่ผมกลับมาจากบ้านพี่กุ้งนะครับผมก็ได้หนุนใจในรถเขานะครับผมขับรถแกไป บอกว่าพี่ครับวันนี้พระพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์เล้าใจผมนะครับที่จะหนุนใจพี่ให้กลับมารับใช้เหมือนเดิมเพราะว่าผมก็หนุนใจไปแล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์เขาบอกเอ่อบอกกับผมว่า ให้หนุนใจอีกครั้งหนึ่งนะครับและพี่ก็บอกว่าพี่เคยกลับใจเรื่องนี้นะครับแล้วก็และทำไม่ได้และกลับมาเหมือนเดิมก็เลยทำไม่ได้ ครั้งนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ ทำงาน ใน ในพี่เขานะครับ เขาพี่เขาบอกว่าผม กลับใจใหม่เพื่อที่จะรับใช้อีกครั้งหนึ่งขอบคุณพระเจ้านะครับพี่เขากลับมารับใช้อีกครั้งหนึ่ง เขาไม่อยากจะเอาของประทานฝังดินครับวันนี้เขากลับมาแล้วนะครับโอเคนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าแล้ว คำพยานล่าสุดนะครับที่ผมจะเป็นคำพยานอีกครั้งนี้คือเป็นความเชื่อของพ่อนะครับ วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับวันอาทิตย์ผมคิดถึงพ่อมากเลยผมก็เลยโทรไปหาพ่อ เราก็คุยเรื่องราวสารทุกข์สุขดิบทุกอย่างนะครับว่าเป็นไงบ้างอะไรบ้างพ่อบอกว่าปีนี้ครับมันแล้งหนักมากเลยตั้งแต่เดือนมกราจนถึง เดือนเดือนนี้เดือนสิ้นเดือนนี้เดือนพฤษภาแล้วยังฝนยังไม่ตกห้าเดือนแล้วครับก็ขอบคุณพระเจ้าผมบอกว่าพ่อ เอางี้ไหมเดี๋ยวผมขอ ให้พ่ออธิษฐานกับพระเจ้าเลยเพราะว่าโอ๊ย ถ้าพูดภาษา <laughs> นู้นนะครับ แกก็พูดแบบมึอึงอูอะไรเนี่ยนะบอก อธิษฐานไม่เป็น อาครั้นเดี๋ยวพ่อพูดว่าพูดตามผมและตอนสุดท้ายผมว่าอาเมนพ่อก็อาเมนนะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับก็ พ่อก็พูดตามผมนะครับแล้วก็ผมสั่งให้พระเจ้า ให้ฝนตกที่บ้านเพราะห้าเดือนไม่ได้ตกเลยเพราะสวนสวนสวนทุเรียนนะครับที่อื่นนะครับที่มีอายุยี่สิบปีแล้วอะครับเป็นร้อยร้อยไร่มันตาย แล้งขนาดนั้นเลยครับก็ขอบคุณพระเจ้า พอวันนี้วันอีกวันหนึ่งครับ พ่อก็บอกผมพาพ่ออธิษฐานจบปุ๊บพ่อว่าอาเมนก็ขอบคุณพระเจ้านะครับพออีกวันหนึ่งฝนตกครับขอบคุณพระเจ้านะครับที่ที่พ่อพ่อบอกว่าโอ้โหพระเจ้าดีจังเลยผมก็เลยบอกว่าพ่อผมก็โทรไปอีกครั้งหนึ่ง confirm ว่าพ่อพ่อขอบคุณพระเจ้านะพูดคำว่าขอบคุณพระเจ้ากับอาเมนนะพ่อพ่อบอกว่าอาเมนครับขอบคุณพระเจ้าทั้งแม่ทั้งพ่อครับทั้งหลานด้วยขอบคุณพระเจ้าครับ รอบนี้นะครับผมจะไปประกาศให้พ่อได้รับความรอดอีกครั้งนะครับและทำลายรูปเคารพในสิ่งที่ผม ตั้งใจที่จะ ไปจัดการมันให้อย่าให้เป็นทองสำริดผมขอ คำพยานเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าเท่านี้นะครับสวัสดีครับ